นิ่งไว้สสแก้วตานิ่งไว้เขาไปยื่นจริยธรรมแล้วนิ่งไว้ <laughs> นะเวรกรรมมีจริงนะผู้ชมนี่สสแก้วตาไปทำท่าไปไม่ได้ทำท่าหรอกคือมันดูดพอร์ตดูดบุหรี่ไฟฟ้า ดูดจริงๆดูดอยู่ในสภา แล้วมันก็บอกว่าอ๋อไม่ชี้แจงไม่สะดวกชี้แจงเนี่ยมึงไง เนี่ยนะ สมแล้วนะครับไอ้พรรคส้มนี่มึงสมแล้ว นะ ชอบทำตัวเองเหนือกฎหมายชอบทำตัวเองแบบว่า เรียกว่าอะไรนี่ถ้าเป็นพรรคอื่นนี่โดนด่าแล้วนะถ้าเป็นพรรคอื่นทำเนี่ยนะครับรับรองไอ้พวกส้มไปด่าแล้วไอ้พวกส้มยกรวมพลโอ้ไปถล่มไปทัวร์ลงแล้ว แต่พอเป็นด้อมส้มด้วยกันแต่พอเป็นพรรคส้มด้วยกันด้อมส้มบอกรับได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยรับได้นี่มึงเป็นไงล่ะ โดนร้องจริยธรรมเรียบร้อย อี้แทนคุณ ร้องจริยธรรมเรียบร้อย เพราะขาดจริยธรรมร้ายแรงนะก็ถามว่าขาดจริงไหมล่ะ ตามหลักฐานนะขาดจริงไหม คุณมาทำผิดกฎหมายอ่ะ อย่างนี้ก็เข้าข่ายนะครับเข้าข่ายผิดจริยธรรมนะครับต้องหลุดจากสสนะครับ เนี่ย <laughs> สสแก้วตาผู้ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเข้าข้างพม่าเหลือเกินเนี่ยนะฮะ นะ เห็นอกเห็นใจพม่าเหลือเกินเนี่ยนะครับ นี่บ้านก็เพิ่งไฟไหม้มานะ เวรเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะครับภาคพวกนี้นะไม่ใช่แค่มันคนเดียวนะเขาบอกว่ายกกวนเลยนะ เขาบอกว่าจะร้องยกกวนเลยนะ หลายคนเลยโอ้ยไม่ต้องไปร้องหรอกครับเดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมันก็ขาดจริยธรรมแล้ว นะไอ้ที่ว่าอะไรนะ ไอ้ที่44สสมีมันด้วยป่ะ ที่ไปลงชื่อแก้ไข112อ่ะเดี๋ยวก็มีมันด้วย นะครับเดี๋ยวก็สูญพันธุ์ไปแล้วไอ้พรรคเนี่ย นะ สูญพันธุ์ นะ ไป ด่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เยอะเป็นไงล่ะมึงสูญพันธุ์พร้อมกับไดโนเสาร์เลยเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้ด้อมส้มอ่ะมึงอ่ะชอบด่าคนอื่นอ่ะนะไอ้พวกไดโนเสาร์เต่าล้านปีไอ้พวกไม่ต้องการความเจริญเนี่ยนะ เป็นไงล่ะมึง สูญพันธุ์พร้อมไดโนเสาร์เลยมึง นะครับสมน้ำหน้ากำลังหัวเจาะนะ นะ โอ้โหมีแต่คนดีๆทั้งนั้นละพรรคเนี่ยนะครับไปว่าคนอื่นว่าพรรคอื่นเขา เนี่ยขาดจะได้ทำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลย นะ ถ้าแน่จริงไม่มาดูดโชยอ่ะ ไหนว่าถ้าแน่จริงอ่ะ ใช่ไหม นี่แหละครับคนพวกนี้นะ ไม่มีวันเจริญ ทำดีก็ได้ดีครับทำชั่วได้ชั่วนะ ทำแล้วที่สำคัญนี่พวกนี้มันอะไรนะแก้มาตรา1-2ด้วยตายไปจะเป็นเปรต นะครับพวกนี้เขาเรียกว่า <coughs> บาปหนา นะบาปหนาตายไปจะต้องต้นปีนต้นงิ้ว ตายไปจะต้องตกกระทะทองแดงเป็นเปรตโดนหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน นะครับไม่มีทางเจริญ นะต้องไปชดใช้กรรมในนรก นอกจากจะชดใช้กรรม ในชาตินี้แล้วก็ต้องชดใช้กรรมในนรกด้วย นะครับเจตนาไม่ดีกับสถาบันเซาะก่อนบ่อนทำลาย นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ